ข้อที่ 52 นะครับเขาบอกว่าทองเอกพบกระต่ายจำนวนหนึ่งอยู่ในทุ่งหญ้ากระต่ายตัวเมียเนี่ยมากกว่ากระต่ายตัวผู้ 7 ตัวกำหนดเลยครับพี่กำหนดเลยว่าตัวผู้มี x ตัว ดังนั้นเนี่ยตัวเมียมันมากกว่าตัวผู้ 7 ตัว ตัวเมียมีกี่ตัวครับ x บวก 7 ตัวนั่นเองนะกำหนดง่ายๆเลยนะถ้าเขานับจำนวนขากระต่าย กระต่ายมีกี่ขาครับ มี 4 ขาตั้งเป็นสมการได้เลยถูกไหมข้อนี้เนี่ยสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวง่ายๆนะ มาเลยครับตัวเมียจะมีทั้งหมดกี่ขา4คูณ x บวก 7 ขาบวกกับขาของตัวผู้ครับ4คูณ x รวมกันแล้วได้ทั้งหมดกี่ขา148 ขาแก้สมการ 4x 4คูณ7 28 บวก 4x เท่ากับ 148 4x บวก 4x ได้ 8x 28 บวกอยู่ย้ายมาลบเหลือ 120 x นะครับเท่ากับ 120 ส่วน 8 818 นะครับเหลือเศษ 4 8 5 4 10 x เท่ากับ 15 เขาถามหากระต่ายตัวผู้คือค่า x น้องก็สามารถตอบได้เลยนะครับ52 ตอบ 1